โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็บอกแล้วนะครับ ว่าผมจะมาอัดแบบใหม่นะครับ ก็ผมมีเวลาเยอะนะครับ ผมก็เลยจะมาอัดแบบใหม่นะครับ ก็แบบนี้นะครับ ผมเพิ่งเคยเล่นเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ผมก็เห็นว่ามันสนุกดีนะครับ ก็แบบนี้ toxic ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็มีนะครับ ก็น้อยกว่าไอ้ Blox Fruits แล้วก็แบบนี้ toxic ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็แบบนี้มีชื่อว่า Katana Simulator นะครับ เป็นแบบที่เก่ามากๆน่าจะประมาณ2-3 ปีแล้วนะครับ ก็แบบนี้ไม่มีเสียงนะครับ มันมีแต่เสียงฟันดาบนะครับ ก็ผมนะครับ ก็มาเล่น Katana Simulator ก็เลยเล่นให้มันถูกบทนะครับ ผมไปแต่งตัวมานะครับ ก็นี่ครับผมคือโรโรโนอาโซโลนะครับ ก็นี่คือโซโลสุดสมจริงกับดาบคาตานะของเขานะครับ นี่คือดาบฮังไดคิเทสึนะครับ <laughs> ก็จริงๆชื่อซังไดนะครับ ก็นี่คือที่อัปเกรดคาตานะนะครับ ก็ผมสามารถปลดล็อกดาบอันนี้ได้แล้วนะครับ ก็โอเค วิธีเล่นนะครับ ก็ให้เรานะครับฟันดาบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะได้เงินมาทีละ2 บาท2 บาท2 บาทนะครับ ดาบเริ่มต้นนะครับ ต่อมาครับ พอเรามีเงินพอแล้วนะครับ พอเรามีเงินพอแล้ว ก็ให้เราไปอัปเกรดดาบนะครับ ก็ดาบมันก็จะให้ค่า status เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ดาบที่ให้มาก็จะดีขึ้นนะครับ นี่คือดาบอ้วนนะครับ ก็มันจะให้เงินมาไม่เท่ากันนะครับ แล้ว damage ก็จะแบบไม่ค่อยเท่ากัน ไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันโอเคไหมก็ดาบมันก็มีให้เลือกหลายแบบ แล้วดาบทุกอันก็เท่หมด ยกเว้นดาบอันนี้นะครับ ดาบอันนี้มันตลกๆนะครับ ก็ออกแนวน่ารักนะครับไอ้ดาบนี้มันกระโดดแล้วพุ่งตัวได้นะครับคือการกระโดดสองทีนะครับ กด spacebar สองทีในคอมนะครับ หรือไม่ก็ไอ้นั่นนะครับ หรือไม่ก็กดเรียกว่าอะไร กดกระโดดสองที มันมีเพื่อนอะไรตามผมนะครับ ก็ตรงนี้คือโซน PVP นะครับ ก็จะฆ่ากันเองได้ตรงนี้นะครับ ก็ไอตรงที่ผมเปิดคลิปนะครับ มันเป็น shop นะครับ มันไม่ใช่โซน PVP มันเป็น safe zone นะครับ ก็ถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้มันจะมี King of the Hill นะครับ ก็ King of the Hill ก็จะได้เงินนะครับ เหมือน Ninja Gen นะครับ Ninja Gen จะได้เป็นหยินหยางนะครับ ก็โอเค นี่คือตรงเข้าสู่เขต safe zone นะครับ ก็วิธีเล่นก็ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เป็นแบบที่สนุกมากๆนะครับ เล่นแล้วเพลินนะครับ เพราะว่าดาบฟันเร็วนะครับ แล้วเงินก็คือเร็วด้วย เราไม่ต้องไปขายนะครับ ก็นี่คือเดอะกองนะครับ ก็มันเหมือนเป็นสุ่มโชคนะครับ ก็ว่าเราจะได้อะไร มันจะได้มันของดีมากๆนะครับ ต่อมานะครับ ก็นี่คือ boost เงินนะครับ ต้องใช้ Robux ตามนาทีที่เรา boost นะครับ ก็5 Robux 5 นาทีนะครับ10 Robux 10 นาที แล้วก็ครึ่งชั่วโมงก็30 Robux ครึ่งชั่วโมง30 นาทีนะครับ ส่วนนี้คือเข้ากลุ่มนะครับ ผมไม่รู้มันได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น achievement นะครับ ก็เหมือนเป็น quest นะครับ ก็ quest ก็มีแบบฆ่าคน10คนฆ่าคน500คน ฆ่าคนกลางอากาศแบบนั้นนะครับ ก็ มันก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็แบบนี้ก็เล่นง่าย ๆนะครับ ก็ลาน PVP นะครับ ก็แนะนำว่าอย่ามือใหม่อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ เพราะว่าจะสู้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเลือดเรานะครับ ทุกคน100เท่ากันนะครับ แต่ damage ไม่เท่ากันนะครับ ผมมีตังค์100 บาทแล้วนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เป็นแบบที่แบบผมเล่นแล้วเพลินนะครับ ก็มันคลายเครียดได้นะครับ ก็แนะนำให้มาเล่นนะครับ ก็ แบบนี้ก็เราก็ อะไรดี ผมจะมาบอกจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ผมจะมาบอกไอ้นั่นครับ ไอ้ bug นะครับ ก็ bug มันไม่ได้เรียกว่า bug นะครับ ก็ มันเป็นอะไรอะ ที่ที่เรานะครับสามารถเข้าไปได้นะครับ แล้วคนก็จะไม่ค่อยมานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ <laughs> นี่ครับ ก็ให้เราฟันดาบแบบสบายๆอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ แบบนี้เป็นแบบที่สวยมากนะครับ ก็ผมชอบไอ้ตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับ ไอ้ตรงตั้งแต่ไอ้ต้นซากุระสองต้น แล้วก็แม่บึงตรงกลางนะครับ ก็ ผมชอบไอ้ตรงนี้มากๆนะครับ ก็มันสวยดีนะครับ มันให้เราแบบ เหมือนเราอยู่ใน หุบเขานินจาจริงๆนะครับ ก็ โซโลเป็นนักดาบเฉยๆนะครับ ไม่ใช่นินจานะครับ ก็ผมเข้าสู่ลาน PVP นะครับ ก็มันก็จะมีคนมาไล่ฆ่าผมนะครับ ถ้าเกิดเขาเห็น ก็ผมจะมาบอกจุดฟาร์มนะครับ ที่คนเขาไม่ค่อยมายุ่งนะครับ ก็ ผมจะบอก3ที่นะครับ จะบอกใน safe zone ที่หนึ่งจะบอกในไอโซน PVP 2ที่ครับ ก็ ที่แรกครับจะเป็นบนต้นซากุระตรงนั้นนะครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้นะครับมันคือยังไง ก็ให้เรามาข้างหลังไอตัว achievement อารอนนี่นะครับ อารอน อาลอง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ให้เราขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราขึ้นไปบนสุดของตึกที่อาลองมันอยู่นะครับ ก็นี่ครับตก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 อยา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 อย่าตกอย่าตกตก ก็ไอจุดสูงสุดนะครับ แล้วเราก็กระโดดไปนะครับ ต้นซากุระแล้วเราก็ให้ขึ้นไปตรงนี้ครับ ตรงที่มันอยู่สูงที่สุดนะครับ ก็ให้เราฟันเพลินๆเลยนะครับ ก็จุดที่สองนะครับ มันจะเป็นจุดในไอจุดที่มันเป็นข้างนอก safe zone นะครับ ก็จุดนี้นะครับ ไม่ค่อยมีคนมายุ่งนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็มีนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีครับ นี่ครับตรงนี้เป็นชั้นที่2นะครับ หรือว่าชั้นที่3ก็ได้ ก็จะมีอยู่2จุดด้วยกันนะครับ ก็ตอนนี้คนไม่ค่อยมานะครับ ถ้าเกิดคนมาส่วนใหญ่ก็จะแบบกระโดดผ่านไปแล้วไปถึงจุดชั้นที่4นะครับ แล้วถ้าเกิดคนกระโดดผ่านมาก็แบบสมมุติเราอยู่ชั้น2คนผ่านมาก็ไปชั้น3อยู่ชั้น3คนผ่านมาก็ไปชั้น2นะครับ ก็จุดต่อมาครับ จุดนี้แทบไม่มีคนมาเลยครับ ผมเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ พอ ตั้งแต่ไอ้ตรงข้างบนแบบนะครับ ก็ให้เรา นะครับว่ายไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงมุมนะครับ ไอ้มุมที่มันเกยตื้นออกมานะครับ ก็นี่นะครับมุมคือสามโค้งตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ สามเหลี่ยมสุดทางนะครับ ก็แล้วก็ให้เราว่ายน้ำตรงไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดกำแพงล่องหนนะครับ แล้วก็ฟาร์มนี้ได้นะครับ เงินก็ขึ้นเร็วเหมือนกันก็คนไม่ค่อยมาครับ ก็ แบบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็มีไว้ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย